สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นการเตรียมไฟล์สำหรับงานปริ้นสามมิติค่ะ จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะคะ รูปแบบที่หนึ่งก็คือ การที่เราไม่ต้องตัดชิ้นส่วน สามารถปริ้นโมเดลได้ทั้งตัวเลยค่ะ ส่วนแบบที่สองก็คือแบบที่ต้องตัดชิ้นส่วนโมเดลออกเพื่อแยกปริ้นนะคะ วันนี้เราจะมาเตรียมไฟล์สำหรับปริ้นในแบบที่หนึ่งก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะปริ้นสามมิติประเภทไหน ในตัวอย่างของวันนี้ก็คือการปริ้นแบบเรซินค่ะ การปริ้นแบบนี้จะมีสองวิธีคือปริ้นแบบตันแล้วก็ปริ้นแบบกลวงนะคะ ทั้งสองแบบก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันค่ะ การปริ้นแบบตันจะไม่มีเรซินค้างอยู่ภายในโมเดลค่ะ แต่โมเดลของเราเนี่ยจะมีน้ำหนักมาก ถ้าโมเดลของเรามีขนาดใหญ่มากๆ ก็จะทำให้โมเดลมีน้ำหนักมาก อาจทำให้แท่นปริ้นรับน้ำหนักไม่ไหวค่ะ ทำให้โมเดลหล่นจากแท่นปริ้นขณะที่กำลังปริ้นได้ ก่อให้เกิดความเสียหายทั้งตัวโมเดลแล้วก็เครื่องปริ้นนะคะ การปริ้นกลวงคือการปริ้นเฉพาะส่วนขอบของโมเดลตามความหนาที่เรากำหนดนะคะ ส่วนภายในโมเดลจะเป็นพื้นที่กลวงๆและมี support บ้างนะคะ การปริ้นแบบนี้จะช่วยประหยัดน้ำยาเรซินค่ะ แล้วก็โมเดลของเราเนี่ยจะมีน้ำหนักเบา คนปริ้นจะทำการเจาะรูโมเดลของเราตรงส่วนที่เป็นพื้นที่รับตาค่ะ เพื่อให้เรซินไหลออกจากโมเดล ข้อเสียของการปริ้นกลวงก็คือ หากมีเรซินตกค้างภายในโมเดลของเรานะคะ เกิดจากโมเดลข้างในเนี่ยมีการซ้อนทับกัน น้ำยาจะกัดโมเดลของเราค่ะ แล้วก็ทะลุออกมาได้ สำหรับเราที่เป็นคนทำโมเดลนะคะ จึงต้องเตรียมไฟล์ให้พร้อมค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะเตรียมไฟล์สำหรับการปริ้นแบบกลวงค่ะ เริ่มจากการรวมวัตถุเป็นชิ้นเดียวกันก่อน ตอนนี้เราจะสังเกตว่าโมเดลของเราเนี่ยมีวัตถุสามชิ้นนะคะ ไปที่ scene ค่ะ ก็จะเจอ sphere ตัวนี้ที่ขึ้นรูป เป็นตัวโมเดลของน้องหมีปลาร้านะคะ แล้วก็มี cylinder ค่ะ cylinder ก็คือเป็นขวดแก้วนะคะ ขวดแก้วชานม แล้วก็มี tube ค่ะ tube ก็คือหลอดชานมไข่มุก ในตัวอย่างงานนี้โมเดลของเราจะมีวัตถุอยู่สามชิ้นค่ะ ให้เราเปิดตาวัตถุขึ้นมาทั้งหมด แล้วก็ติ๊กเลือกนะคะที่หน้าต่าง scene ทุกชิ้นเลย จากนั้นกดจอยค่ะ พอจอยแล้ววัตถุของเราจะรวมเป็นชิ้นเดียว แต่ว่ามันไม่ใช่ชิ้นเดียวสำหรับงานปริ้นสามมิตินะคะ มันเป็นการรวมวัตถุเป็นชิ้นเดียวเพื่อให้เราหยิบจับวัตถุง่ายขึ้น เราจะรู้ได้ยังไงว่าวัตถุของเราพร้อมที่จะนำไปปริ้นสามมิติให้เราเปิด wireframe ค่ะ เราจะเห็นเส้นโมเดล จากนั้นที่หน้าต่างซีนนะคะ ให้เราปิดตาการมองเห็นค่ะ แล้วก็ซูมเข้าไปดูใกล้ๆค่ะ เราจะเห็นว่ามันมีชิ้นส่วนที่เสียบซ้อนกันอยู่ภายใน อย่างหลอดนะคะ เสียบเข้าไปในตัวของปากของตัวหมีปลาร้านะคะ ตรงนี้ถ้าเราไปปริ้นเรซินจะทำให้มีน้ำยาเรซินตกค้างในส่วนนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะทำให้โมเดลของเราเนี่ยทะลุ เนื่องจากน้ำยาเรซินเนี่ยจะกัดโมเดลของเราจากภายในออกสู่ภายนอก หรือในบางที่ภาษาทั่วๆไปที่เขาเรียกกันก็จะเป็นโมเดลของเรามันเกิดการระเบิดค่ะ ซึ่งมันไม่ได้แบบระเบิดเหมือนเหมือนลูกระเบิดจริงๆ แต่โมเดลของเรามีการแตกออกมาจากภายในสู่ภายนอกนะคะ มันจะมีส่วนที่ซ้อนทับกันอยู่ค่ะ อันนี้เราจะต้องเคลียร์ วิธีการเคลียร์นะคะ ให้เราไปที่ซีน เปิดตาการมองเห็น เราจะใช้คำสั่ง voxel ค่ะ อย่างชิ้นงานนี้เราจะเห็นว่า ความละเอียดนะคะ ค่อนข้างละเอียดเลย ดูจากตารางของ wireframe นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราสั่ง voxel เราก็ต้องเพิ่มรายละเอียด ให้มันใกล้เคียงหรือเทียบเท่าค่ะ ดูจากตารางขาวดำนะคะ ให้เราเลื่อนจนกว่าจะได้ความละเอียดที่ใกล้เคียงกัน อย่างในตัวอย่างนี้ของเราจะใกล้เคียงที่ประมาณ เก้าร้อย แล้วเรากด Remesh นะคะ เขาจะบอกว่า detail มันค่อนข้างสูงนะ มันอาจจะทำให้แบบใช้ทรัพยากรใน iPad ของเราค่อนข้างมาก เราก็ยืนยันค่ะ จากนั้นเราก็รอให้ Voxel เขาทำงานนะคะ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เครื่องของใครที่สเปคไม่แรงระวังแอปพลิเคชันปิดตัวนะคะ พอเรา Remesh แล้วนะคะ ให้เราเช็คอีกรอบค่ะ โดยการปิดตาแล้วก็เปิด Wireframe เราจะเห็นว่าส่วนที่ซ้อนทับกันหายไปแล้ว ตรงหลอดชานมที่เสียบเข้าไปในปากหายไป แล้วก็มาดูตรงส่วนพุงนะคะ ไม่มีอะไรซ้อนทับกันแล้ว แต่ข้อเสียในการรวมโมเดลแบบนี้นะคะก็คือ detail บางส่วนนะคะของโมเดลของเราจะหายไป แบบนี้ค่ะ ความคมของโมเดลจะหายไปถ้าเราซูมเข้าไปดูใกล้ๆ แต่ในกรณีที่เรานำไปปริ้นนะคะ โมเดลชิ้นนี้อาจจะมีขนาดเล็กมากประมาณนี้ เราก็ลองดูค่ะว่า detail อยู่ในเกณฑ์พอรับได้ไหม หรือเราจะจัดการโมเดลให้มีความคม เราก็ใช้วิธีการ smooth ก่อนค่ะ แล้วก็ใช้ pinch ค่ะ pinch เพิ่มในส่วนซอกหลืบนะคะ จับจีบให้คมขึ้น เราจะสังเกตว่าเส้นของเราจะคมขึ้นนะคะ โดยการใช้คำสั่งเครื่องมือ pinch ในส่วนต่อไปนะคะ มีตรงไหนบ้าง เรามาดูตรงตรงพุงนะคะ อันนี้เราก็ใช้พินค่ะ ถู เก็บรายละเอียดให้มีความคมมากยิ่งขึ้น คร่าวๆโดยประมาณนี้นะคะ ส่วนถ้าใครที่สงสัยนะคะว่าโมเดลของเราเนี่ยสามารถปริ้นได้ทั้งตัวไหม หรือว่าต้องตัดแยกส่วน ตรงนี้ขอแนะนำว่าให้สอบถามกับคนที่จะปริ้นสามมิติให้เรา แล้วก็แคปภาพโมเดลให้เขาดูก่อนค่ะ เราก็ถามเขาว่าเราจะต้องตัดส่วนตรงไหนบ้าง ทางร้านอาจจะบอกว่าเราสามารถปริ้นได้ทั้งชิ้น โดยที่ไม่ต้องตัดเลยก็สามารถทำวิธีนี้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ให้มาที่มุม front โมเดลของเราเนี่ยพอปริ้นแล้วเราอยากให้มันตั้งได้ ให้เราใช้เครื่องมือ trim นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัดส่วนพื้นของโมเดลของเราเพื่อให้เป็นพื้นระนาบเรียบ โมเดลของเราจึงจะสามารถตั้งได้นะคะ ระหว่างนี้ก็พอลากส่วนที่ต้องการตัดออกไปแล้วรอให้โปรแกรมเขาทำงานค่ะ มันจะเกิดการค้างอยู่แป๊บหนึ่งก็คือโปรแกรมกำลังประมวลผลอยู่ ให้ใจเย็นๆก่อนนะคะ หลังจากนั้นเรามาเช็คค่ะ เนี่ยค่ะ พื้นเรียบแบบนี้จะทำให้โมเดลของเราตั้งได้ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมโมเดลสำหรับงานปริ้นเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการส่งออกไฟล์ค่ะ ให้เราไปที่แฟ้มนะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่ Export ให้เราเลือกเป็นนามสกุล Export เอส ที แอล ค่ะ เอส ที แอล คือนามสกุลที่เหมาะกับการนำไปปริ้นสามมิตินะคะ จากนั้นกดปุ่ม Export เอส ที แอล ค่ะ แล้วก็หาที่จัดเก็บค่ะ ตั้งชื่อนะคะ ถ้าใครจะใช้ชื่อเดิมเหมือนชื่อไฟล์ก็ได้ แล้วกด Save ค่ะ จากนั้นเราก็ไปเปิดนะคะ ไฟล์ที่เรา Export เมื่อสักครู่นี้ ไฟล์นี้ค่ะ เราก็สามารถนำไฟล์นี้นะคะ ไปให้คนที่เขาปริ้นได้ เมื่อเราส่งไฟล์ไปให้คนที่รับปริ้นสามมิติหรือร้านค้าที่รับปริ้นสามมิตินะคะ เขาจะประเมินราคาชิ้นงานของเราค่ะ ทางร้านที่รับปริ้นจะมีโปรแกรมสำหรับจัดการโมเดลให้พร้อมปริ้นนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนั้นถ้าใครอยากจะปริ้นเองอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติม ในโปรแกรมนั้นเราจะเรียกกันว่าโปรแกรม Slicer ค่ะ แล้วก็ในโปรแกรมจะสามารถคำนวณเรซินที่ต้องใช้ปริ้นได้ ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะคะจะคิดราคาปริ้นตามปริมาณเรซินที่ใช้ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าต้นทุนราคาเรซินที่ได้มาเป็นราคาเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นราคาของเรซินธรรมดา เรซินความละเอียดสูง เรซินที่มีความยืดหยุ่นได้ก็จะมีราคาแตกต่างกันไปอีกค่ะ นอกจากต้นทุนราคาแล้ว ร้านรับปริ้นจะดูความเสี่ยงของโมเดลเราด้วยนะคะ ว่าโมเดลที่เราออกแบบไปเนี่ยจะมีส่วนไหนที่จะแตกหักง่ายหรือไม่ หรือส่วนไหนที่เสี่ยงต่อการปริ้นไม่ติด เขาอาจจะแนะนำให้เราปรับเปลี่ยนรูปทรงของโมเดลเพิ่มเติมค่ะ ส่วนโมเดลไหนที่ปริ้นแล้วทางร้านอาจจะมีการรับขัดเก็บรายละเอียดงานให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นราคาต้นทุนของทางร้านที่จะคิดราคาเหมือนกันค่ะ ส่วนเรื่องทำสีก็คิดราคาแยกต่างหากค่ะ บางร้านก็รับปริ้นอย่างเดียว บางร้านก็รับจัดการหรือแก้ไขไฟล์ให้ แล้วบางร้านก็จะมีบริการลงสีให้ด้วยค่ะ อันนี้ต้องสอบถามแล้วก็ตกลงราคากันให้ชัดเจนนะคะ ก่อนที่เราจะจ่ายเงินหรือว่าทำข้อตกลงในการปริ้นสำหรับคลิปนี้การเตรียมโมเดลสำหรับการปริ้นด้วยน้ำยาเรซินคือการปริ้นแบบไม่ต้องตัดชิ้นส่วนนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวรอชมอีกคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นแบบที่สองก็คือเป็นการปริ้นด้วยน้ำยาเรซินเหมือนกัน แต่เป็นโมเดลที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ต้องทำการตัดชิ้นส่วนเพื่อแยกปริ้นชิ้นส่วนแล้วค่อยนำมาประกอบกันทีหลังนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ